สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้อยู่ที่ครัวคุณรตีค่ะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะว่าเรากำลังทำอาหารอะไร ทำยังไงสำหรับเที่ยงของวันนี้ค่ะ ตามไปดูกันค่ะ วันนี้พิเศษค่ะ เป็นตับนะคะ เอาอะไรใส่ไปก่อน เอาเนยใส่ไปก่อน เหมือนใช้แทนน้ำมันนะคะ คือไม่ใช้น้ำมันทอด ใช้เนยทอด ทำให้สุกค่ะ Und
Gut, Schatzi. Hm?
<laughs>
Ja, must be.
Can look.
Okay, I can uh, open one, cut one up.
Yeah.
It's
And
enough.
กลับทางนะคะ ตอนนี้ กลับไป เดี๋ยวจะ ดูว่าสุกหรือยังนะคะ
So, dann gucken wir mal. Ja, sieht gut aus.
And I think it's cooked already.
Ja,
นะ
sieht gut aus, ja.
เนี่ย ไม่มีเลือดละ ปิดไฟ
So, dann machen wir es mal aus.
ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ <laughs> วันนี้เป็นพ่อครัวมือสมัครเล่นนะคะ เป็นคนทำ คือจริงๆหนุ่มน้อยคนนี้ไม่เคยทำอาหารเลย โอ้ วันนี้ก็เลยทำอันนี้ <laughs> ตับตับตับ โอเค
So.
ตักใส่จานค่ะ นี่ จานที่หนึ่ง ซื้อมาพอดีเลยนะคะ ทานคนละสองชิ้นค่ะ Und hier
Ja,
zwei โอเค
auch in Ordnung, ne? Okay.
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไป ทานกันค่ะ
So, wir sehen mal.
ดูว่าจะทานยังไง ทานกับอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ นี่เราจะทานกับสลัดมันฝรั่งค่ะ แต่เราก็ซื้อแบบสำเร็จมานะคะ ไม่ได้ทำเองค่ะ <laughs> ง่ายๆ นี่เห็นไหมคะ
But you can also eat
นี่คนทำ
potatoes and vegetables, Schatzi.
อือหื อ
Also okay.
โอเค เออ กินกับอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
Normally the
กินกับมันฝรั่งที่ไม่ใช่สลัดก็ได้ หรือผักอื่นๆก็ได้นะ
Mhm.
Und wie schmeckt
Ahoi,
อร่อยนะคะ
Ahoi,
โอเค อร่อย
Ahoi, klar.
อร่อยค่ะ นะคะ นี่ ตับ ตับ
They also made
เอ่อ from pork
mashed potatoes.
ยะ from pork
Yeah. Mhm.
อืมตับหมูค่ะ
No, no, Kalb, sorry.
อ๋ออ๋อ
Kalb.
ไม่ใช่ตับหมูตอบผิด
From the young. From the young.
คือตับวัวค่ะ แต่ว่าเป็นวัววัวอ่อนนะคะ ไม่ใช่วัวแก่ <laughs> นะคะเอาอร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย โอเค
Oh, guten Appetit.
เดี๋ยวทานค่ะ
Ja, komm, Schatzi.
ทานให้อร่อยนะคะ กินตับค่ะ